ก็คือลิ้นหมูมาย่างนี่ครับ อยู่โรงเย็นหนองกรุงใหญ่ครับ
นี่นะจ๊ะ
ลิ้นหมูสองกิโลแล้วก็ผมซื้อหน้ากากหนึ่งกิโล
กากหมู
แล้วก็แม่ค้านี่ครับแถมพร้อมอ่าแล้วใจดีครับ สุดยอดมาก
ต้องไป
ขอบคุณครับ
ไม่ถ่ายอันนู้นเหรอ
<laughs> ท้ายแล้วครับรอบนึงแล้วโอเค
ถ่ายแล้วบอก
ครับ
เออ
มีครบทุกอย่างเอาโฆษณาเองนะโฆษณาเอง
เอาโฆษณาให้หน้า
<laughs> เอาหนาเล่าให้โฆษณาครับ มีทุกอย่างแหละครับใครอยากมา
จ้า โอเคค่ะ
ครับ เดี๋ยวมาซื้อให้เบิ่งเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็พูดเองว่ามีอย่างเนาะโอเคครับผม
อ่ะ แม่ค้าไม่สวยแต่ใจดีนะคะ
โอเคครับผมขอบคุณมากมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
จ้าขอบคุณค่ะ
มื้อ
มาก
ไอ้ไอ้นู่น Luk Esan เล่นกินเที่ยวเพิ่นซื้อ
บ่ครับ
หูหมูมาให้ย่างครับ
นี่นี่ครับ
มามาเด้อ
อย่างทีมงานบ่ครับมือทีมงาน
ครับผม แมนครับ
ตัวไปตำเนี่ย
ครับผม
เรียบร้อยแล้วมุด
เอาไปสูงมาได้ตัว
มีอย่างหูหมูครับมื้อนี้
นั่นสูง
วันนี้เพิ่น
ฝีมือนี่ครับ ครูคิมครับ
อาจารย์ครับ
ไหนล่ะ
ไม้ใส่กดสูตรนี่สีธาตุ
สีถ่านครับผม
โอเค
อยู่หมองไหนล่ะหมองมันเป็นปี
นี่ครับ
บอกแล้วมันเท่า
ใส่ยังไงก็คู่ออกไหม
โอ้อันรอบที่สามเลย
โอเคครับอืม
รอบที่สามครับเอาได้ไปครับ
หน่อยต้นน่ะ
ใส่กระเทียมครับผมครับ
ก่อนก่อนสิเฮ็ดอิหยังต้อง
ตำกระเทียมแล้วก็
มาเอิดมาแล้วเกินเนี่ย
ซีอิ๊วขาวครับแต่ซอสหอย
ครับ ช่วงค่ำครับผมมันทุ่มสองทุ่มครับ
นางรมตาภูเขาทอง
สีดำอีหยังพริกไทยอีหยัง
สีดำนี่มันเป็นพริกไทยเลยครับ
อีหยัง
มันเป็นเครื่องหมักแต่มันติดมาน้ำมันเหล็กย่าง เหล็กย่าง
<laughs>
อูมามิเลยครับอูมามิคือเรา
เก่า บ่แมนสูตรย่างนะครับแต่น้ำดำบ่แมนได้นี่
เราสอนอยู่สีถาดด้วยครับนี่ครูเขาก็จะ
เป็นอาจารย์ครับผม
เที่ยวออกอยู่บ้านยี่สิบกิโล
ยี่สิบบ่สี่สิบพุ่นแล้วไปกับแปดสิบพุ่น
ก็
มันไก่ครับ
บาทที่ทั่ว
ก็ต้มเย็นแล้ว
ถ้าซ้ำไปส้มเด็ด
เพื่อให้ เพื่อสร้างสรรค์นั่นเอเด็ก
คือบ่พักอยู่หัน
ใจมากเนาะ
แห่งชาติเนาะยังก็
เจ๋รักว่ะเอ้าวันยังครับ
ตอนหน่อยมันเยอะ
เงินเดือนสี่ห้าพันนี่นะครับ
เดี๋ยวเราขายข้าวมันไก่ด้วยครับต้องหันใครอยากชิมข้าวมันไก่สูตรนี้
ไปย้อนใจรักก็คือ
มาครับมา
ข้าวมันไก่วันเสาร์ครับข้าวมันไก่เดี๋ยวมาซิมอยู่
โอเคครับเฮ้ยซิมตั้งมืออยู่เอามา
รถเด็กก็จ้างด้วยทนหมาตาย
โอเคครับผม
ก็
โอ้ได้ยินเสียง มาแล้วครับน้ำเพิ่ม
เอา
น้ำเพิ่มก่อน
ดาราหน้ากล้องดาราหน้ากล้อง
นารานี่ครับ
มาเดี๋ยวบอกให้ทำยังไงปิ้งหมาน่ะ
ครับย่างบอส หมูครับ
อ๋อหมูอ๋อพูดผิดพูดผิดขอโทษขอโทษ
เมื่อนี้มีเมื่อนี้มีลิ้นหมูสองกิโลแล้วก็
อ๋อเล่นหมู
อันหูหมูหนึ่งกิโลครับตอนมื้อตอนที่ย่างกัน
โอ้โห มันถ่ายนี่ด้วยน้ำจิ้มมันนี่ต้องถ่ายน้ำจิ้มมันด้วย
อันนี้เหล้าครับ
ครับนี่แหละครับ
นั่นเราเขาเรียกน้ำจิ้ม
อ๋อใส่เหล้าน้ำ
นี่นะครับขายอยู่ข้างบ้านน้ำเพิ่มนี่แหละครับมื้อนี้มื้อนี้บรรยากาศอยู่
เออ ต้องหมักเหล้าหน่อย
ลืมใส่เหล้าเลย
ร้านซับสไลครับ
เขาต้องหมักเหล้ารากผักชีกระเทียมพริกไทยตำ
โอ้นะครับ
อืมเห็นว่าน้ำเพิ่มบอกอ่ะ
หมัก น้ำมันหอยหน่อยนึง
อืม
หมักไว้สักสิบนาที
นี่ครับบรรยากาศกินมื้อนี้อยู่ร้านซับสไลครับ
โอ้อาจารย์ อาจารย์ มักบ่สิบนาทีเลย
กินเหล้าขาวจีบสาวคู่ครับ
นี่หมักแล้วนวดอ่ะ
เป็นร้าน
หมักแล้วก็นวดนวดนวดให้มันเข้าไปในเนื้อแล้วค่อย
ขายทุกอย่างแถวบ้านนี่แหละครับ
โอ้ยอย่างนี้มันจะไฟแรงไหม้หมดแล้วนั่นน้ำมัน
เดี๋ยวหน้าไฟกันมืด
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคครับนี่ครับเจ้าของร้าน
สอบถาม
ว่า
แนะนำเจ้าของร้านก่อนสุดยอดมากเสียปุ้มครับนี่ ร้านเราเพิ่มนี่กระโยะนี่ครับซอยเข้าไปจะเป็นบ้านผมเข้าไปนี่
เอาถุงพลาสติกไปจับอีกสาร
อันนี้อยู่หน้าบ้าน
ก่อมะเร็งมันลงไปอีก เห็นไหม
ครับผม
ใช้ไม้คีบใช้ถุงพลาสติกจับ
เอ้ ย
สารก่อมะเร็งตกไปในหมูนั่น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 
เดี๋ยว อ่าครับผม
ทำไม่ถูกหลักนะ
ต้องใส่ไม้คีบนะครับเอาเอาถุงพลาสติกบ่ถูกต้อง
ใช้ไม้คีบเอา เออ
มันติดมันจับ
สร้างมันออกเข้าก็ละ
อ่า
เข้า
ข้าวเดียวเวิร์ดไอ้เพิ่มมาซื้ออย่างนี่ซื้อเบียร์ไปเป๊กอีกแล้ว
คือคือ
โอเคครับ
ยาหมอแสง
โอ้สุดยอดครับอยากกินข้าวแซ่บ
ยาหมอแสง
โอ้ยมากไหนเนาะประเทศนี้แม่ให้มันงานมาเสียตัวนี้มาหอดดำเลย
จิ้มเป็นแซ่บน้ำจิ้ม
บ่เสียบจังไหนมัน
ตำแล้วป่ะ
น้ำจิ้มนี่เลยน้ำจิ้มไม่เทียนละ
เย็นครับ หิว เออ
ได้เบิ่งบรรยากาศเพื่อนลำวงครับมันนี่น้องเอ็มมือกีตาร์สุดหล่อครับ
ใช้กีตาร์ไหม
ใช้หลักกีตาร์ดิ
โอ้ยบอกว่าไปเอากีตาร์ไหม
ตาย นี่นี่ครับน้องเป
จะมาถามอยู่ แกแบบไปดีดอยู่
ไปเฮ้ยโอ้ยว่าไปเอากีตาร์ไหมครับ
น้องนุครับอันนั้นคู่คิมครับผม
ร้านอะไร
ครับผม
เป่าเต่าย่างอยู่
ยายสาด
ช่วงเกี่ยวเขานี่จัดคลิปต่อเนื่องเลยช่วงเกี่ยวเขานี่
ผู้ใดไปเยี่ยวแกไปดีดกีตาร์วะ
นึกยอดแห่งมีแห่งมีหลากหลายฤดู
ได้เลย
พ่อ
กิจกรรมเยอะมาช่วงนี้
ช่วงเกี่ยวเขาประจำการเลยเลี้ยงไว้
โอ้พอดีเราไปสูงที่ละสันงามเลยตัวนี้
แกการแสดงออกแต่ว่าเหมือน อัปเดตผมเนาะ
สุดยอดครับพวกเลาะหัวหมูแล้วครับวันนี้ส่วนมากจะมีหูมันครับหูแล้วก็ล็อกแก้มล็อกข้างรอเบิ่งผลงานนี่แหละครับสิแซ่บบ่
ครับผม
ใส่เอียงในนี่ย้ำใส่ใจอยู่บ่
ฮะ ใส่เล็กปิ้ง
ใส่เล็กปิ้งบ่
ใส่เล็กปิ้งครับผมไม่ค่อยใส่ใจมันเลย
โอเค บ่
คิดเป็นขับ
น้ำจิ้มเขาเดี๋ยวไป
เดี๋ยวให้มันไก่สุกก่อนนะเผ็ด
โอเคครับผม
อันให้น้ำจิ้มมาก่อนสิเบิดน้ำเสียบครับ
เอาแมนนี่ดีข้าวเดียว
เดี๋ยวคอไหมครับผม
เออพันพันหอยเราแบบก่อนยังไงครับผม
ครับหมื่นเล็กน้อย
ยังยังคือเก่าอยู่ครับแต่ไม่เหมือนเดิม
บ่บ่มือจังหน่อยหรอกครับสองสามทุ่มแล้ว
เยี่ยมครับ
สุดยอด
ท้ายคือกันครับท้ายคือ
ฮะ
อันสุดอันสุดยอดนี่ขอได้บ่จะอย่าย่ำ
กันตอนนี้
ผู้ประกาศลงมานำหรอก
เพราะไรอันสุดยอดนี่สุดยอดครับสุดยอดครับ
บ่
เอา
ข้าง
มาเห็ด
ออกอยู่บ่นี่มันคือ
นี่เห็ดกินอยู่ขั้วเบียร์ครับผมกระปุ้มครับผม
หึอันนี้มันเอาออกอยู่บ่
โอ้สิตำน้ำพริกครับตำพริกกินกับย่างหมูครับ
พ่อครัวในตำนานเลยครับเนี่ย
หึ
ประมาณนี้ครับ
ตำนานเซี่ยวเหลิงนึ่ง
ว่าสิเอาออกเดี๋ยวมาตีสองหมด
บ่โอ้บ่ตำรถครับยุบใส่รถ
บ่เขาว่าบักพริกนี่เด็ดขวนมันเผ็ดเด้
เป็นยังไงแฮมเบอร์เกอร์ควรบ่
อืม
แม่นบ่
แต่ว่าไอ้หนูสั่งเผ็ดๆเราต้องบ่ต้องเอาขวนออกบัดทีนี้
ตำเลยครับ
อืม
นำมันเลย
เสียเวลาเวอร์เพราะว่าหมูสิสุกแล้วครับผมนะครับมาขั้นตอนตำน้ำพริกครับผม
เอาเคียงไปแล้วบ่
บัว
ยังครับว่าเป็นยังครับน้ำพริกเลี้ยวเป็นซอยก็ได้
พ่อบ่ซ้ำ
มีเคล็ดลับบ่ครับในตำบักพริกนี่มีเคล็ดลับบ่เนี่ย
มีนิดหน่อยครับ
ฮะ
อืม
มีนิดนึงบ่มีหลาย
เคล็ดลับในการตำบักพริกนี่ยังไงครับเคล็ดลับในการตำบักพริก
มีพริกกับกระเทียม
ให้มันแหลกครับ
ตำให้มันแหลก
ครับผม
<sighs> อันนี้ครับนี่กันใส่กระเทียมบ่นี่
แม่น
อืม
เลือกกินเอาเด้อ คือสิบ่มีไผกินเปลือกกระเทียมหรอกติ
ได้ครับได้โอ้
โอ้ ก้อนต่ำต้องใส่นี่ก่อนบ่ครับ
แม่นครับมันจังบ่ฟงครับ ตำลงไป
มันฟุ้งคือมันบ่สวงบ่ครับ
คันฟงคือมันเป็นอุบัติเหตุ
มันว่า ยังก่อนอยู่หน้าบ้านตะกี้ครับนั่งอยู่หันนะ ในเรียนนี้แบบกระทันหันเล่นบ่ครับ
อันนั้นมันบักพริกฟงอันนั้นคนขับฟง
ครับผมครับเหมือนอุบัติเหตุที่หน้าบ้านมันพอดีครับ
มาแล้วครับมือเอามือตาไปใส่แล้วว่าสิบ่บอกเบิ่งโอ้
เวลาเสีย เต้นี่เอามาแล้วบ่
มาแล้วมาแล้วอีตามาแล้ว
นี่ครับตัดพริกกินครับ ไป
หอมบัว
ย่างหมูครับ ย่างก่อน หูหมูหน้ากากหมูหน้ากากแอคชั่นครับผม
ไม่อยากสั่นมาบ่ครับเดี๋ยวนี้
แอคชั่น
เห็นบ่ ใส่เข้าไปมันก็สิแหลกไว้
อืมมันฟงดีครับ นั่นได้คนฟง
อันนี้สูตรมาจากเจ๊แพ้ครับ
เจ๊เพี้ยเป็นไผครับเจ๊เพี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนครับ สิอัพเลยครับ
เออ
สิตกอัพเลยสิ
เจ๊แพ้นี่เป็นแม่ค้าตำบักหุ่ง
โอ้ สมัยก่อนบ่ครับเพิ่นตำขายอยู่แล้วเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องเตรียมกันไปก่อนนะครับเตรียมก่อน
แม่นครับ ถามเราว่าเราตำจังได๋มันคือบ่ฟงตาเราเลยบอก
สูตรของไผก่อน
สูตรเจ๊แพ้ครับ
มันสิจับ
ถือแก้วอยู่มันบ่น่าดูแล้วหรอ
วันนี้
ยัง
ปกติเราเป็นคนไทยครับมื้อนี้ถึงไทยแล้วนะครับมื้อนี้
ไข่เอาซ้อน
รับคนมันสองมือไข่หามือเนาะ
เอานักดนตรีนะ เดี๋ยวนักดนตรีของ
โอ้อยู่น้องกลาง
มีแฟตมีมีแฟตพิเศษพร้อมครับมื้อนี้พ่อนได้พร้อม
ไข่ข้าง
ฉันห้ามใจไม่ได้ และจะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริง
จักปี
โอ้พอละบ่อยบ่ได้พริกปิ้งนะ สงสัยลืมปิ้งหมดแล้วอยู่นี่
เอานั่งอยู่นี่ไปท้ายเอาเดี๋ยวตัดตัดไปก่อน
เอากันพัดกล่องมันจะได้บ่
นี่นะครับใกล้ใกล้สุกแล้วครับนี่ ตอนแรกว่ามันไก่ไฟโพดครับ ตอนนี้ขึ้นมาสูงกว่าเก่าแล้ว
แต่
สีสันสีสันดีหลายครับสีสัน เหลืองอุ้ยหุยคือกล้วยนี่
กล้วยยิบอยู่
อันนี้หูหมูย่างครับ สูตรสูตรมักสีถาดอำเภอศรีธาตุครับมันหาหลายคนมาหัวจักนะครับเนาะ ศรีธาตุอยู่อุดรธานี ครับ ไอ ส่วนผสมกับไม่มีอย่างหลายครับ มี
ยาเลยนี่แหละอีตุก
หวยไม่มันเบาไปเลยผมเนาะตั้งแต่เอ่อเริ่มต้นพุ่นเนาะ โอ้แม่นนะครับผมบอกไปแล้วตั้งแต่เริ่มต้นมาแล้วสูตรมัน
ว่าผู้เดียวบ่อยู่
บอกผู้เดียว
เยี่ยมครับเยี่ยมมื้อนี้
ผู้ใดนี่แตะผู้ใดนี่
ไผล่ะ
ผู้บริหารอยู่อ่ะ
โอ้ยบาที่ผู้บริหารเนี่ยครับ
โอเคครับอ่า
แสดงว่าจะบังโง่เฮงดีนะ
เดี๋ยวเขาจะซิมนะครับซิมจังหวัด
อบตสี่แปดอบตสี่แปดสี่เก้าเนี่ย
เออโทษครับ
แก้วผมครับ
เฮ็ดงานนั่งเฮ็ดงานนั่งย่ำคืนย่ำเว้น
คนเดียว
บ่อยู่ได้เข้า
ผมเดียวชิ้นเดียวอะไรต้องเอาสองชิ้นครับ
เดี๋ยวสองตอน
ครับ
สิ้นสองตอนครับ
เออ
เนี่ยคู่
เออเนื้อคู่ครับ เออเนื้อคู่
เสียงกีตาร์ว่าบอกครับผม
ภาพเดี๋ยวแม่แม่
มากินกิน
โอ้แซ่บมาก สุดยอด
โอ้เป็นเรื่องแซ่บครับผม
เดี๋ยวเราช่วงเดียวหูหมูครับเดี๋ยว
ไปไปกินไปยิ้มหรอวะ
อันละความ
คนหลายๆที่เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเลยจ้าเดี๋ยวมีแหกโค้งมา
ไปอีก
ลอย
ยังว่าของเซ็กแต่แนวเดียว
พออยู่นี่มีอันรถเลยโค้งมาในเดือนหนึ่งเรา
ผู้นั่งท่านอะไรเผลอสายตา
ไม่มีแหกโค้งเลยตีมาของเรา
เดี๋ยวเอามาเป็นนะเอามาเป็นนะ
มวนหนาเสาใหญ่แล้ว เสาใหญ่ยาว
นี่ครับลิ้น
อันมุ่งอะนะ
ลิ้นมักมาแล้วครับ อันนี้ลิ้นสองกิโลครับ
ตีไปนอน
ลิ้นหมูครับลิ้นหมูล้วน
กินแบบดารากันสร้างเอาสร้างพวกกันกินแบบดารากัน
ดาราเขากินยังไง
ๆให้บรรยายผมเนี่ยว่ารสชาติเป็นยังไงมันเป็นยังไงเข้าไปในปากแล้วนี่
กินคือดาราเนี่ยเขาพวกเก็บ
นี่ครับ
เป็นไงครับ
มาเด้อครับมาเด้อมื้อนี้
หูหมูนี่มันมีความเป็นยังไงในการท่องเที่ยวเข้าไปแล้ว
มันจะแจ่มดูอ่อนไปจักหน่อยอยู่ครับ
อืม
ยัง
มันจะดังกดๆมันบ่ครับยำง่าย
คล้ายๆกับเล็บงัวน้อยนี่ล่ะ
มีล่าม
โอ้แซ่บอีหลีอยู่แม่แม่นดีครับกรุบกรุบดีนะ
นี่เลยว่าคือหายากเรียบร้อยหน่อยว่าเรามากไปถอนรีบ
ถ้าเบิ่งกันเป็นเมนูท้อง
เอาไปย่างไปย่างครับแต่ความหมายกินก็ต้องกินกับแซ่บครับน้องเขามักแซ่บอีหลี
ไม่หล่ะ
หอม
กลางๆหน่อย
นะครับกับแจ่มครับมื้อ
เราเอายับเข้าไปข้างในก็หันมาได้บ่
เนี่ย
ย่านรถ
รถต้น
โง่โง่
รถมากวดเห็นกวดล้านก็เห็น
แม่แม่เสียโอ้ยไม่กินนะครับ
โอ้แซ่บก็ต้องกินกับแซ่บเลย มักเลยแซ่บดี
งานอยู่บ่อยู่ว่าได้บัตรเศร้าไทยแล้วเข้มเลยจริง
เขาดีเลย
คือว่านั่นแล้ว
พอดีบ่พอดีบ่พอดี
พอแล้วบัตรเศร้าไทยแล้วก็เข้มอยู่จักหน่อยนะเว้ย
น้ำจิ้มก็แซ่บดีครับ
เนาะ
แม่ต้องจิ้ม
ไม่เวียนนี่นะ
ต้องโตครับ
โอ้
ยายมันถือมีดได้มือมันห่านมากเลยเนี่ย ถือไล่ไป
กินไหมครับ มือกีตาร์ไหม มือกีตาร์ก็กินได้เดียว พักก่อน
แต่อยู่ว่าทำหมอบเนาะ คุยกันเลยแล้วพิมพ์ก็ขึ้นมาเลยแล้วไป แต่หมอบลบลบ
ว่าเพื่อนเรื่องถือเสียบ่ครับ
ตามค้อนไปหมอบอยู่ข้างรถนะ การตายเพื่อนก้นหัวหมอบไปเลย
ครับมีลูกพี่ใหญ่มากครับครับ
คนลงไงปีเวิ้งเลย
เจ้าเจ้าไปเงี้ยนถือมีทางสันเลยยังดูเดือดวัน
ต้องจะเกี่ยวอยู่
โอ้แซ่บมากสุดยอด
ลองบ่
จะเรื่อง
หูหู
แซ่บอีหลีเว้ย
หูสามชั้น
อืม
ตอนเขากินอยู่ชั้นแรกนี่แหละ
ขอบคุณ Luk Esan ครับผมขอบคุณหลายครับผม
ครับผมนี่แหละได้มากินน้ำกันครับแต่วันนี้ดูแลดูแลครับวันนี้
ไปเจ็บไปป่วยกันอะไร
ต้องต้องขอขอบคุณแฟนคลับจากอันนอร์เวย์ด้วยครับเรา
ยังก่อน
อืม
เราวานอยากให้สนับสนุนในการสร้างคลิปก็เลยซื้อกับแก้มซื้อเรา
บ่ ยังกินมาโคตรเป็นบ้านน้องประดู
สู่น้องนุ่งกิน
ยังบ่ครบเลยครับทีมงานหาสอผมยังบ่ครบอยู่ครับตอนนี้
โอเคเดี๋ยวจัดให้อีกมื้อหน้าก็ได้ครับเรายังเหลือ
ซอไหนสอกอ
สอก่อ
ขอบคุณครับที่สนับสนุนนะครับเนาะ
โอ้
ครับ
สอกอแนวใด
ครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับเด้อ
ซกบ่สอกอเนี่ย
ครับแซ่บอีหลีมื้อนี้มีอัน
ทีมงานหาสอผม
มี
สายเลาะ
มีหูหมูกิโลนึงแล้วก็ลิ้นหมูสองกิโลครับมื้อนี้แล้วก็มีตีนไก่อีกโลนึง
<laughs> เสียเสียนเนาะ ไปอีกว่ะ
แซ่บๆครับมื้อนี้เดี๋ยวรอเบิ่ง
เสียองค์คะมีบ่
ตีนไก่สิ
หัวแม่น
ตีนไก่ยัง
แล้วตีนไก่ต้องต้มใส่
เสียความจำมีบ่
แล้วแม่เสียละเสียเพิ่นมาทางไหนล่ะ
ต้มใส่เส้นร่อนแซ่บผักสดจุกโกกรส นี่ดีเนี่ยเฮ้ยคือต้มเส้นนี่แม่พี่
ขอบคุณหลายๆครับผม เสียบไปเลยครับเมื่อนี้
อันบ่เสียของซาลีก็จะหลอกจากกับกิน
บอกหมูผู้ใดเนาะนี่ก็เห็ดแต่ผู้ใดนี่
นี่แหละครับ ของแท้กาฬสินธุ์ครับผม
นักซอยเลยครับนักซอยเลย
สร้างซอยครับผมเออสาย
สายหัน
อืม
หันสายซอย
อ่ะ
เขาเอิ้นสาย
มันอยู่ซอยใด
คือหมอครับ
ซอยคาราบาว
ไม่ถ้ามีผักหอมเพื่อนตะไคร่นี่มันหั่นเป๊ะเลย
อยู่ซอย
บอ
ตุ้มดีเพราะมันยัง
พี่โฆษณาไอ้แกเนี้ย
อยู่ในเล็บเบิดเลย เป๊ะ
แต่เขาว่าละสโลแกนรับผสมกิมและและผสมเทียมนะ
จะมาครับ
โอ้
รับทุราตนาจักรกันนะ
ก็คือ
โทษครับมา
ใส่ เบียใส่ซอยใส่ซอยจังซี่
เกี่ยวกับว่าอย่าง
ไฟลุ่มกับว่าบานาร่าบ่แกงรถกลางปัง
อย่าไปเบิก อย่าไปเบิกรถอันสายบุรีรัมย์สารคามเด้อ
เดี๋ยวก็ไปเห็นทาง
เขาทำแผนกันมาขึ้นนี่
มาครับมา
นี่ครับคนจ้าง
มามา
ว่าต้องก้นดอกอ่อนร่วมกันรวดไปน้ำกันรวดจำใช้บ้างเลย
คนจ้าง จะให้
ไม่เสีย
เจ้าภาพก่อนครับนี่คือเจ้าภาพครับ
เคยเอารู้เถอะว่า
ไหว ฟังเพลงครับกินเราไปนั่งฟังเพลงไปนั่งครับบรรยากาศ
ว่าเอา
กับมืออย่างนี่มาเล่นกีตาร์เบิ้งวันนี้
ป่าเขามาตำมัน ไอ้ว่าสามเดือนเลยตำเขามาแล้วจะไปเรียนโทรศัพท์ยังอยู่นี่นะ
เบิดแล้วครับ หน้ากากหมูห่อหูหมูล่อลิ้นครับวันนี้ เอากินน้ำเขียวบ่อยู่นี่
พอแล้วพอแล้วความ
จริงทนจำว่ารักกัน แกล้งทำ
มันไม่ได้ ฟังเลยยังเลย
ทั้งที่ใจเธอมีแต่เขา
ยอดครับ
ดูกล้องเหรอลูกพูดสิ วันนี้นะคะหนูมาเฝ้าอีป๋าค่ะ ใช่ไหมลูก
น้องน้องอะไรครับชื่ออะไรครับนี่
หนูชื่ออะไรคะ
ข้าวหอม
ข้าวหอม
น้องข้าวหอม หนูชอบกินย่างเนื้อไหมลูก ชอบกินเหรอคะ หนูกินข้าวหรือยัง
แล้ว
กินแล้วใช่ไหม
นี่ครับ
กินกับไข่ต้ม
กินกับไข่ต้มหรือว่าต้มไข่ลูก
โอ้ น้องข้าวหอมครับ ลูกเสียปุ้มครับอยู่นี่
ที่มันระเบิด
ไข่ระเบิดนะลูก
บรรยากาศร้านซับสวัยครับเดี๋ยว
บอลบอลไก่หัว
นี่แหละลูกสาว
อย่าเพิ่งไปอันอันนี้ยังไม่เข้าโรงเรียนเลยนะเนี่ย
บ่เอ้า
ปลาโลมาภาษาอังกฤษว่ายังไง
Dolphin
Dolphin เห็นไหม
โอ้แน่
ไอ้แมลงเต่าทองภาษาอังกฤษว่ายังไง
บัก
Ladybug เห็นไหมยังไม่เข้าโรงเรียนเลยเก่งมากเลย
เก่งครับ เยี่ยมครับบรรยากาศก้อนตอนนี้
โอ้ทำไมยาเยอะจังเลยลูก
บอเพลงโดนใจว่ายังตอนนี้ฟังเพลงนี่ว่าที่ขอเทียบเพลง
ที่สนใจ
ไม่โดนทิ้ง
ที่สนใจทีม
เพลงจบหลังเงินเดือนบาทมากตอนนี้
ย่ำอย่างนี้
เอาเขาเอา
บ่ลอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงในกล่องมันเป็นห้องวาวมันนี่แดง
เขาจะหายป่วยมา
เดี๋ยวแดง
บอกคนต่างแดงคนต่างแดงคนแดงคนแดง
ทางนั้นกำลังหมักลิ้นที่ย่างครับ เอาขั้วปี
กินมึงเลยนะทุกวัน
โอ้มันเมียนโอ้ครับเมียนเนี่ยสดๆไม่ชิมครับ
ลิ้นติดมัน
ครับผมมาซูสกะกับวากิวครับ
ลิ้นติดถ้วย
อันนี้วากิวอันนี้มาซูสกะจากฮอกไกโดจากอันพุ่นละครับรออันเมืองอันกิวชู
ฮะ
กิวชูของอัน
ประเทศใด
ประเทศใดครับนี่เวียดนาม ญี่ปุ่น
มีคนแก่เลย
เล่นมุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะซิมให้เบิ่งสดๆนะครับทีนี้
โอ้ Luk Esan เล่นกินเที่ยวเนยกินดิบบ่ครับเนี่ย
กินดิบครับ
โอ้
ยังมียาฆ่าเชื้อ
ครับผมเป็นหยังครับ นี่ครับดินสดๆดินหมูครับนี่
โอ้เบื้องหนาพุ่ง
มันสิมัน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 
กึดกึดอยู่
มันมันเลยข้าวเดียวกล้องหัวเออ
บอสบอสบอสจะมามึงบอกพวกนี่พอกินลิ้นแล้วมันเริ่มอยากเล่นลิ้นแล้ว
ตาม แก่ข้าวแก่ข้าว
ข้าวครับ
แก่ข้าวแก่ข้าว
เขาสิตามด้วยวอดก้าไทยครับ
ไวท์วิสกี้
ไวท์วิสกี้
มันสปีกอังกฤษแล้วสิ
ก็ยังวันโบกกึบกึบกึบ
บันโบก
กึบครับมีคนสวยมานั่งเฝ้าเตาย่างด้วยนะวันนี้ ชื่ออะไรครับ
ข้าวหอม
ข้าวหอม อยู่ชั้นไหนแล้วเรียนอยู่ไหน
เรียนโรงเรียนวัดป้าหนองกรุงใหญ่
โอเคครับ เก่งมากเลย
เรียนพิเศษที่ YouTube เรียนพิเศษที่ YouTube ว่ะ
วันนี้กินอยู่บ้านข้าวหอมนะครับวันนี้ เก่งมากเลยเออนี่นะครับกล้าแสดงออกสุดยอดมาก
ตุ๊กตาซื้อมาตุ๊กตา
พ่อพาข้ามาดูแลพ่อ แม่ล่ะแม่
แม่ไปอยู่บ้าน ยาย
บอก มาเฝ้าพ่อบอก ครับ เก่ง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 ครับ แต่ยังบ่เดินตอนนี้สองทุ่มสามทุ่มเอง
บ่มันมึงใจจอย
เก่งมาก เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวมาเจอน้องข้าวหอมไหมน่ารักมากๆเลย สุดยอด
มานอนเกียบแบบนี้
เก่งเก่งเก่งน่ารัก
จังว่าเลี้ยงแมวเลี้ยงหยังอยู่หั่นเนาะ
ผู้ใดมีหัวนี่
อันนี้อบตครับผมอบตไฟไม่แม่นอบตไฟเด้ อบตไฟ
เตาเตา
อบตไฟอยู่ปฐมบันเทิงศิลป์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันมากันหน่อยโอ้คือกัดเบิร์ดแถว
พักเดียวกัน
สามล้านผมได้แรงเลยนี่ประมาณเงินเลยครับ หัวนี่แหละครับ
สามล้านสิบแสนครับ
ไหนกันนะ
ไม่ต่ำเลย
หัวล้าน
โอเคครับผม รอชิมย่างลิ้นครับ
อย่างแซ่บเลยครับวันนี้
รอบตอนลิ้นครับตอนนี้ย่างลิ้นเสร็จเรียบร้อย
โอ้แซ่บเด้อิสาคนทางเมืองไทยเด้ว่าซั่นโอ้ครับผมมาครับมามา มาครับพี่
ครับน้องแต่กำลังอ่อนสดทักทาย น้องข้าวหอมจะมาชิมไหมนี่ กลัวอ้วนบอก นี่ครับชมผลงาน
ใส่เบ็ดครับผม
ใจเบ็ดแต่ว่า อยู่หน้าพานหอยครับ
ครับผม
เป้า
ป่า
ป่าทุ่มนี่มันเป็นป่าใต้อันใกล้อัน
ใกล้ใกล้ห่วยครับผม
ใกล้ห่วยมันเลยบ่มีป่าป่าดุกป่า อะไรครับปลาคอแล้วปลาขาวปลาเข็ง สุดยอดมากครับ ผลงาน
ครับผม
นี่ครับผลงาน
เดเด
ผลงานหาซอครับ
ครับผม
สอขอสงกรานต์ครับสุดยอดน้องเขาสุดยอดดีครับอันนี้เดี๋ยวนำเสนอให้รอบหน้า
เดี๋ยวจะบ้าไปกิน
อันนี้อบอบครับนี่
หอมชุยเลย
สุดยอดครับ
มาของโซเป็นงานเพลง
เยี่ยมมากครับ
เดี๋ยว
ครับคุณครูคิมครับมือนี้ย่างพระท่านบอกคืออบ
มันบ่ทันครับ
โอเคครับ
ไฟไม่ฮ้อน
ไฟมาห่อนเนาะครับเนาะ พอครบปีบ้างไหน
ทักแล้วเริ่มอืดแล้วครับ
เริ่มอืดแล้ววะสั้น
แต่ได้แซ่บๆครับ
ตัวละห้าสิบบาท
สุดยอดมากครับสุดยอด นี่นี่ละหอมหอยลีนเนี่ย เตา
พี่เขาเหนียวสุก
เย็น
โอ้มีของความครับ
อร่อยจังหู้
เสร็จเรียบร้อยครับทั้งลิ้นทั้ง แหม่ก็หยิบไปไว้แท้ เฮ้ยว่าซั่น
นี่แล้วเนี่ยเห็นว่า
มีของพร้อมครับเดี๋ยวขอชิม
นี่แล้ว ภัตตาคารนั่นภัตตาคารนั่นญี่ปุ่น
อันนี้ยังเปลี่ยนนี่คือมีมะแจ่มนี่
ลาบแมงครับ
ลาบแมงครับครับผู้ใดเอามานี่
เอฟเอฟ
อ๋อ สุดยอดครับ
มีไข่ผมเห็นบ่ไข่
แม่ง แซ่บดีครับ นี่แหละน้องครับผม
บี บีทั่ว
อ๋อตอนใหญ่นะ นี่แหละครับขอบคุณมากๆ นี่ครับสุดยอดมาก ครับยางดินแต่ว่าขอพิเศษครับตอนพิเศษ
อบเลยสุกก็ได้
สุดยอด
อันนี้อบสุกครับ
งานมันกรอบทุกอย่างเลย
กรอบกรอบ
ข้าวเหนียวครับ แต่บอกนี่ นี่เมนูเด็ด
ลาบลาบไหมครับ
ได้ก็ได้ลวก ตำเจียว
ลาบแมงครับครับไข่ยังเต็มมืออยู่
ไปมาก
ในการเล่นมือ
มาฟังกันนิดเพื่อนนิสิตนักศึกษาผู้มีปัญญาจบมหาวิทยาลัย
ครับเมนูสุดท้ายก็คือตีนเป็ด
มาได้นี่
สวยเย็นแต่ก็นี่เรื่องนี้ อาลา
ตำไหมนะ
ตำเนี้ย
อยากคือ
มีตีนเป็ดย่าง เมนูสุดท้ายครับ
ใช่ไหมเตาเข้าไปก็ได้แต่ว่ามันมี
แสงจันนวล ชวนใจ
ย่างตีนเป็ดครับ
คิดถึง ที่จากมา
เดี๋ยวมาครับตีนเป็ด ย่างกรอบๆ แซ่บดี มีน้ำจิ้มที่สมบูรณ์แบบ
ไม่หนังเนี่ยเบียกนี่คือเรื่อง
คิดถึง ที่จาก
เอาเซ็ตไหมเซ็ตไหม เดี๋ยวให้ สิบสามเมษาเป็นจัดการให้ไหมครับมือที่มาหาสอง
นี่เรียนอยู่ละห่างจากข้า คิดถึงมีมาให้เราจากกัน
ตีนเป็ดมันจะมีขอบของอ่อนๆมันอยู่ครับมันแซ่บ
บอกว่า
นะ
รูปตามขวา
อ่า
รูปตามขวาของทุกขวานี่
นี่มันอยู่ช่วงขอแซ่บสุด
ครานี้ไปบอกเขานะ
ว่าแซ่บเพราะว่าพวกมันแซ่บสุดคือมันสุกคือมันบ่ตวง
ให้
เอาเกิน
ใจ รู้ว่า มีนาน มา จะ